อันยองยองนะคะ สวัสดีทุกคนนะจ๊ะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AjummasCH กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่กับเกม Onmyoji นะคะ อุ้ยหายไปนานมากกับคลิป Onmyoji นะคะกับอะไรเขาเรียกว่าอะไรทำกิจกรรม <laughs> ปกติไม่ทำนะคะ รอบนี้ โอ้โอ้โอ้รอบนี้นะคะ อ่า ร้านค้าเอ็นมุนะคะ เจ๊เอาของมาขายแบบว่าถูกใจเกินนะ กับรอบนี้จะเป็นเอฟเฟกต์นะคะของไทชะก็คือเอฟเฟกต์ดอกบัวนะโลตัสอะไรอะเซนตรัม สวยมากทุกคนอ่ะเดี๋ยวเราไปดูนะไม่มี เออ เนี่ยเนี่ยเนี่ยก็ดูกรอบนะ แค่กรอบก็สวยแล้ว มันมันชัดมากกว่ากรอบอื่นนะกรอบอื่นมันจะดูมีความแบบว่า มีความใสมีความแบบ สีมันนวลนัวเธอ get ปะเออมันดูไม่ค่อยแบ่งเป็นเฉดเป็นอะไรแต่อันนี้คือแบบว่า ก็คือแบบว่า ดีมากวันนี้ ดีแบบว่า ดีมากนะคะ แล้วก็ ไอ ไฟก็สวยนะนี่ถ้าเราใช้จะเป็นอะไรนี่ไฟเหลืองไฟนี่นี่เธอมันสวยนะ ซึ้งใจมากนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็ จะมาทำกันนะเออ นี่อุ้ยเธอเอฟเฟกต์ติดคีก็ดีนี่เนี่ยฉากนี้ก็ดี <laughs> ดีหมดเลย อ่ะเราควรจะได้ต้องเสียเงินแล้วล่ะทุกคน ก็นะคะ นี่มันจะได้นี้ด้วยนะเขตของไอ้ ดอกบัวด้วยนะ ถือว่าดีนะ ก็เก็บสิกระดิ่งเหมือนเดิมเนาะโอ๊ยไม่ได้ทำนานละ ล่าสุดฉันใช้ของไอ้ จำไม่ได้เหมือนกันนะอะไร ใช้ของโตโตล่าสุดนะ ดอกม่วงไฟม่วงไฟม่วงสวย อ่ะมาลุ้นกันอันนี้ก็มันอีเวนต์มันหมดอ่า หมดวันไหนเนี่ย หมดวันที่เจ็ดนะคะฉันอาทิตย์วันที่หกนะคะ <laughs> เอออ่ะก็มาลุ้นกันก็เรามีของฟรีปะเออเราของฟรี ก็มาลุ้นว่าสิบกระดิ่งของเราจะเสียเท่าไหร่มีคนปิด สองพันห้าร้อย ด้วยทุกคนเลยโอ้ ฉันขอปิดหน่อยๆได้ไหม ก็มี อ่ะเปิดที่สิบ อ่ะเราต้องซื้อสี่ก่อนไหม เออซื้อสี่มันครบสิบสองร้อยอ่ะสองร้อยทุกคนจำไว้นะสองร้อย ก็อะไร <laughs> สิบแรกก็บูดแล้วหนึ่ง <laughs> ไม่มีไม่เป็นไรค่ะเราไปลุ้นที่สิบที่สองดีกว่าเออ อยู่ได้ป้าได้ ได้อันเดียว <laughs> ได้อันเดียวได้นะ อุ้ยถ้าได้สิบแล้วหนึ่งนี้ก็ห้าพันก็ก็ถือว่าคุ้มใช่ว่าสิบอ่ะควรมาอย่างละหนึ่ง อืมอ่ะครั้งที่สาม ป่ะ โอ้ไม่ได้อ๋อได้มันจะเป็นรูปกระดิ่งขึ้นเธอ ครั้งที่สี่ มากับเส้นกับซ้ำกับเยเอ็นมุเนี่ยนะกะ อุ้ยได้อันนี้ได้อันนี้ได้ได้อันเดียว <laughs> ไม่เป็นไรอ่ะ สิบที่ห้า ห้าพันแล้วเหรอ ทำไมเร็วจังยังได้ไม่ครบเลยเนี่ย โอ้ไม่ได้อีกแล้วเหรอ อุ้ย หก โอ้โหหก หกได้สามบ้าหรือเปล่าเธอนี่มันใช่เหรอเนี่ย เจ็ด อะไรเจ็ดดูดิ เออเจ็ดได้ อ้าได้สองอันเย้ เจ็ดได้สองอันแล้วทุกคนอ๋อนี่เท่าไหร่ห้าเจ็ดสามห้าอ๋อสามพันห้าอยู่ฉันนึกว่าเป็นห้าพันแล้ว เจ็ดครั้ง นะคะที่เจ็ด เออครั้งที่แปดเออใช่ไหม เฮ้ยถือว่าคุ้มอยู่ปะ กระดิ่งไหม เอ้ยกระดิ่ง เอ้ยอุ้ยได้อยู่นะหนึ่งอัน เออครั้งที่แปดเนาะอันนี้ครั้งที่แปด ครั้งที่แปดได้หกชิ้นละเหลืออีกสี่นะคะอ่ะครั้งที่เก้า อุ้ยได้อีก โอ้โหหนึ่งสองสามเลิศเกินคุณน้องพี่ก็ไม่อยากจะพูดหรอกนะดี เป็นไงล่ะครั้งที่เก้าหรอห้าเก้าสี่สิบห้าเออ ขาดอีกแค่หนึ่งเท่านั้นทุกคน ขาดอีกหนึ่งนี่เราจะมาเปิดทีละหนึ่งดีกว่านะคะเพื่อความประหยัดนะ <laughs> อ่ะเราตีไปเก้าครั้งแล้วเนาะ อ่ะมาเราจะมาไหมอีกหนึ่งกระดิ่งนี้ เจ็ด เออสิบเจ็ด <laughs> โอ้ยทุกคนกว่าจะมาสิบเจ็ด สิบเจ็ดสิบเจ็ดเท่าไหร่ ห้าเจ็ดสามห้า เออห้าสิบ ห้าห้าร้อย ห้าเจ็ดแปดร้อยห้าสิบ แรงเกินเยอะอ่ะครบ สิบละเอาเสียไปเท่าไหร่นะเออ ครั้งที่กดอันสุดท้ายมันสิบเจ็ดเนาะสิบเจ็ดบวกสี่ปะเออตรงนี้ สิบเจ็ดเดี๋ยวแป๊บนะ อ๋อประมาณห้าพันห้าสิบ อุ๊ยได้อยู่นะห้าพันห้าสิบทุกคนฉันว่าคุ้มอยู่ <laughs> เออห้าพันห้าสิบก็ประมาณนี้แหละเออแต่ถ้าถ้าคำนวณผิดก็ประมาณหกเออแต่ฉันว่าก็ห้าพันกว่าเออห้าพันห้าสิบถูกมากเลยค่ะน้องไม่มีตอนแรกเราซื้อสี่ใช่ไหมเออแล้วก็ อีกแปดเนาะ อีกแปดรอบ อีกสิบทีละแปดแล้วก็อันสุดท้ายอีกสิบเจ็ดนะคะใช่น่าจะถูกแล้วแหละ เย่เย่เรียบร้อยนะคะสำหรับเขตไทฉานนะทุกคนก็ถือว่าคุ้มนะเห็นไหมฉันบอกแล้วมันก็ประมาณห้าพันฉันว่าถ้ามีสักหมื่นก็ได้อยู่มันก็ไม่ได้ไม่ได้ยากขนาดนั้นหรือเปล่า <laughs> อาจจะยากอยู่นะฉันว่ากระดิกออกยากอยู่นะมีสิบที่ไม่ออกด้วยแต่ว่าฉันดีหน่อยที่มันสิบแล้วมันเบิ้ลสามมาสิ โอ้ อ่ะโอเคก็รอบนี้แม่เอ็นมูก็ยังปานีเรานะคะแต่ว่ารอบนี้มันเป็นไทฉะลูกรักเราก็ต้องมีนะคะเขตดอกบัวตูม โอเคนะโอเคก็ สำหรับใครทำก็ขอให้โชคดีนะคะอย่าลืมมาทำกันนะจะหมดแล้ววันที่เจ็ดนะฉันก็เกือบจะลืมแล้วเนี่ยโอ้ดีนะนึกขึ้นได้นะคะแหม โอเคก็ไปละบ๊ายบายขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้อันยองนะคะทุกคน